โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ นี่ โอ้โห นี่นะครับผม <laughs> โอ้โห โยโหนึกว่าจะแห้วนะครับวันนี้นะครับผมนี่ โอเคโดนไปหนึ่งเงี้ยงนะครับ กับปลาช่อน ไซส์ นี่เลยครับ ปลาช่อนแว้นนะฮะ ไปเลยไปเลย นี่กัดกบยางนะครับกบยางตาก็ไม่มีนะฮะนี่กบยางขี้เหร่นะครับ เมื่อเช้าตัวใหญ่ๆกัดหลุดกัดหลุดนะครับผมมันกัดคายนะฮะ ปลาค่อนข้างจะเคี่ยวสุดๆนะครับผม ครับเทคนิคนะครับก็คือเราเดินกบนะครับ ริมคลองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่องเป็นปล่องนะครับตามร่องตามต่างนะฮะช่องใต้สะพานนะครับ ช่องใต้สะพานบ้างนะครับ ตียัดเข้าไปใต้สะพานแล้วก็ลากมาช้าๆนะครับ พยายามให้เหยื่อลงน้ำเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าปลาเขี้ยวๆเนี่ยเวลาเจอน้ำแรงๆเนี่ยมันตกใจนะฮะมัน ไม่เหมือนหมายที่แบบปลายังไม่เคยโดนเหยื่อนะปลาที่ยังเขาเรียกว่า ยังไม่เคี่ยวแล้วก็ยังไม่เคยโดนเบ็ดเนี่ยอะไรตกลงน้ำเนี่ย มันพุ่งเข้าใส่นะมันต่างกันนะครับนะสำหรับนักตกปลามือใหม่ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับนะในการตกปลานะครับนะ ก็คือ ให้เรามองหมายให้เป็นก่อนเลยอันดับแรกนะครับนี่มองอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าคลองใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเราจะไปตีกลางคลองลากมานะมันโอกาสก็ยากนะครับสองนะครับให้เราเนี่ยถ้าคลองใหญ่อย่างเงี้ยเราตีข้ามฝั่งไม่ได้อยู่แล้วมันไกลใช่ไหมฮะเนี่ยนู่นนะฝั่งอยู่นู่นนะฮะเราต้องตีเลาะฝั่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้มองตามช่องตามปล่องที่มีหญ้าโผล่มาอะไรเงี้ยหญ้า หรือว่ามันเป็นร่องเข้าไปด้านในนะครับเนี่ยหรือตามแอ่งนะครับที่เป็นปากท่ออะไรเงี้ยฮะตีข้ามฝั่งไปแล้วก็ข้ามฝั่งหมายถึงข้ามฝั่งไปที่ฝั่งที่เป็นพื้นดินฝั่งท่อฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ลากมาครับ นะแล้วก็ตามช่องนะที่เป็นใต้สะพานนะครับก็ตียัดเข้าไปด้านในนะครับค่อยๆตีไปแล้วก็ให้เหยื่อลงเบาๆนะครับแล้วก็ค่อยๆลากมาช้าๆช้าๆนะครับ ก็ ผลงานเช้านี้นะครับผมก่อนไปทำงานนะครับเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยนะฮะแต่อย่างน้อยๆก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับอย่างน้อยๆปลากัดนะแล้วเราก็วัดโดนปลานะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยเขาไปนะครับผมให้เขาไปได้โตนะฮะ นี่ตัวไม่โตเนาะ เดี๋ยวปล่อยไปสัก3 เดือนมันก็โตนะฮะคือ เล็กอย่างเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนะครับนะเกี่ยวไปขอเดียวนะครับนะแต่ถ้าเข้าบางทีมันกินลึกนะบางตัวตัวเล็กก็จริงนะฮะบางทีมันอมมิดเลยนะอมเข้าคออะไรเงี้ยนะ ปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็คงจะไม่รอดนะบาดเจ็บนะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับปล่อยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมีเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาฝากนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมนะผมเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับสู้ๆครับผม เดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ ปล่อยนะครับ ก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนะครับนิดหน่อยนะ ไปโตนะหรอก โยนไปแรงจะไปช็อกตายไหมนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปล่อยเข้าไปนะครับ